เราอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้แหละ อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะทุกคน เพราะว่าเพิ่งจะป.4 เองก็อ่านอังกฤษไม่ออก มันชื่อเกมจะอยู่บนซ้ายมือบนนะทุกคน อ่ะ ต่อไปอ่ะ เราไปเล่นกันเลยนะ ฟืบ อู้ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ วาดอะไร ตรงนี้ก็จะมีกฎนะ แต่เราไม่สนหรอก ไป คืออะไรอะทุกคน คืออะไร จาน จานปะ จาน เออใช่ซะด้วย จานด้วย จานจริง จานจริงด้วยทุกคน มันคือจาน ว้าว เอ๊ะ ยายมีขาอะไร ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมีมั้ง อันนี้ ตัวอะไร แมวหมี หรือเสือ เอิมซอเรือเสือ แมว แมวอะไรอะแมวป่าปะ เออ ลองดูทุกคนเราลบก่อน แมว เอ้า ไม่ทันนะแมวน้ำเหรอ นึกว่าแมวป่าไม่ใช่แมวน้ำ วาดซะไม่เหมือนแมวน้ำเลย วาดเหมือนเสือมากกว่า ทีหลังจะวาดแมวน้ำให้ดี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 เลยอีโฆษณาตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เออ ปิดไปอยู่แสดงโฆษณานี้ไม่สนใจเอ้ย อะไรอะพอรอ พรม พอรอมอพรม เท้า เขียนเองก็ได้โว้ย เขียนยิ่งช้าอยู่ พรม เช็ด อันเมื่อกี้พรมเช็ดเท้าไปไม่ทันนะ มันไม่ทันเห็นไหม เมื่อกี้ก็ขึ้นมาทำไมเรามองไม่เห็นนะถาม จริงเหอะตอบไม่ได้จะข้อเลยดูดีดีมีอีกฉันเกลียดไอ้พวกที่ตอบ ฉันเกลียดพวกที่วาดแล้วมันก็เขียนให้ทุกคนเดาจะได้ตอบช้าๆแล้วเราจะได้ตอบเป็นคนแรกเผื่อเรารู้ใช่แมวน้ำมาตัวอะไรอะ อีก จิ้งจก จิ้งจก ปลาดุกโอ้มันใช่ปลาดุกเหรอ ไม่มีอะไรได้
ก็ไม่คุยนะคะก็
นี่แหละเวลาอัดคลิปแล้วมันก็จะพูดใส่ไหมไม่ได้แบบนี้แหละทุกคนคนยิ่งเขียนช้าอยู่ว้าว
สแนปรูปเราเต็มไปหมดเลย
อะไรอ่ะ
ส่งมาให้เราดูว่าเขา
คืออะไรกาแฟ กา
แล้วพอเราเห็นเราก็ตก
แฟ
ใจแล้วเราก็โกรธ
ไม่ใช่ด้วย
โทรกลับไปว่า
ชา
นี่เธอเอาแบบ
ไอชา
มาตามเราใช่ไหม
ร้อน
ถ่ายเซลฟี่คนนี้คือลูกน้องใช่ไหมเป็นตำรวจใช่ไหม
ฮะชาเขียวเหรอ ชา
หัวเราะแบบกวนกวนมากๆแล้วก็หัวเราะบอกบ้า ตำรวจไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอกเนี่ยคือพนักงานโรงแรม ยอมรับว่าเมย์ก็กลัวเหมือนกันคือจากรูปที่ดูแล้วมันไม่ปกติอ่ะนี่คือถ้าเมย์นี่เมย์
ชาเขียวชาอะไร ชาเย็นโอ้มันเย็นตรงไหนนะไอคือนึกว่าชาเขียวชาร้อน ชา โอ้ยมันวาดอะไรไม่ตรงปกเลยทุกคน วาดอะไรไม่เคยตรงปกเลยพวกนั้นน่ะ ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี ต่อไปขอให้ฉันจะวาดให้มันเดาไม่ถูกเลย โอ้ย ยิ่งห้ามยิ่งยุบอกว่าไงเกม เหมือนเรายิ่งพูดว่าขอให้เราเป็นมันยิ่งไม่ให้เราเป็น กางเกงนะกางเกงไปถูกสักที ได้4คะแนนโอ้ดีโพด แต่อย่างน้อยก็มีคนที่น้อยกว่าเราเพราะ พึ่งเขามาเมื่อกี้นะจ๊ะ มันจะใบ้ทำไมทั้งที่คนอื่นเขาก็รู้อยู่แล้วโอ้ ใบ้เพื่อ เล่นต่อ อีกสักตานี้จบก็จะว้าว เราได้เป็นคนวาดไม้จิ้มฟันเหรอโอเคจะวาดดู ไปแบบนี้ เราจะบอกว่าอะไรดีเอาไว้จิ้มฟัน ไม่ใช่พริกเกลือนะ ไว้จิ้มฟัน เอา ไว้ มันมาอีกแล้วทุกคน จิ้ม ให้ จิ้ม ฟัน ถูกไปแล้ว ได้แล้ว ตรงนี้ ไม่รู้เขาจะทายถูกกันปะนี่วาดอีกวาดอีกวาดเยอะๆเลย ว่ามันจะไม่เท่ากันก็เหอะนะไม้จิ้มฟัน เอาไว้จิ้มฟันไงไม้จิ้มฟันอ่ะ ถูกสักทีเกลือก็มีโห พริกเกลือเอาไว้จิ้มฟันคือพริกเกลือเหรอ คืองงมากเอาไว้จิ้มฟันนี่คือพริกเกลือว้าว ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ ก็ยังอันดับโลอยู่ดีคะแนนแค่31เอง อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้อันดับที่8เลยเหรอ เอาใหม่ครับใหม่1 2 1 2 3 4 5 6 7เอาอันดับที่7คืออะไรอะ ไม่ใช่พรมมันไม่เป็นอย่างนี้ ฮะ มาม่า มาม่า บะหมี่ บะ บะอยู่ไหนบะ หอ บะหมี่ เอาเขียนผิดอีกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะ หมี่ กึ่ง กึ่ง กึ่งอยู่ไหน โอ้ยไม่ทันมันเขียนยาวมากเลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโอ้ย เขียนแค่มาม่านี่ก็จะตายอยู่แล้วนะ เขียนแค่บะหมี่ก็จะไม่ทันเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้เสร็จนะ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย มันคือตัวอะไรทุกคนช่วยบอกทีเหอะ คอมเมนต์ว่าไอตัวนี้มันคือตัวอะไรนะทุกคน ไม่ใช่โคล่าหมูเหรอ ไม่ใช่หมูหรือเปล่า ไม่ใช่จริงๆอะไรวะ หมีขั้วโลก หมี ขั้ว ขั้วโลก มีขั้วโลก ไม่ มีขั้วโลก อ๋อ เร็วๆ หมี เอิมขอขวด เฮ้ยนี่คนละครั้ง โอ้ย มันไม่โทรมันไม่ใช่ไม้เอก โอ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องจบก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปต่อ EP 2นะ บ๊ายบาย